ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันสอบผ่าน เฮ้ย วันนี้อ่ะ ฉันต้องรีบไปเรียน วันนี้วันสอบด้วย ปีที่แล้วได้สามจุดเก้าแปด ปีนี้จะได้เท่าไหร่เนี่ย เมื่อสองปีที่แล้ว ได้สามจุดเก้าหก โอ้โห ปีนี้อาจจะลดหรือเพิ่ม ยังไม่แน่ใจแต่เราต้องตั้งใจ มาแล้ว จักรยานจอด ถึงห้องเรียนแล้ว สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้สอบกันใช่ไหม รอครูกัน ช้ามากเลยอ่ะ ตอนนี้เมื่อไหร่ครูจะมาเนี่ย อ่านั่นไง มาแล้ว อ่านักเรียนทำสอบได้ ครูใส่ไว้ใต้โต๊ะเมื่อวาน ใต้โต๊ะ อ๋อนี่ไง ได้แล้ว ปีนี้ฉันต้องสอบผ่านให้ได้ ต้องสอบผ่าน สามวันผ่านไป เฮ้ย นี่ผ่านมาสองวันแล้วเหรอเนี่ย เขาบอกเกรดออกแล้วไปถามผอครูใหญ่ดีกว่า ฉันจะได้เกรดอะไร สวัสดีค่ะผออ่าว่ายังไง วันนี้หนูได้เกรดเท่าไหร่หรอคะ วันที่สอบอ่ะ อ๋อผอไปดูแล้ว เธอได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ฮะ จริงเหรอคะ ใช่ ฉันขอเดินต่อนะ เฮ้ย ฉันได้สี่จุดศูนย์ศูนย์ เย้ ฉันสอบผ่าน วิปีนี้ฉันได้คะแนนดีเลยนะเนี่ย โห ไม่อยากจะเชื่อ เย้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 ไม่ใช่ต้องดีใจแน่ๆ ก็จบกันไปแล้วนะทุกคนกับละครสั้นเรื่องนี้ ก็อย่าลืมฝากติดตามเรากันด้วยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ เขาขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย